สวัสดี สวัสดี วันนี้เรามาเจอกัน เธอและฉันพบกัน สวัสดี สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของคุณครูเฟิร์นทุกๆคนเลยนะคะ ในวันนี้เด็กๆก็กลับมาพบกับคุณครูเฟิร์นอีกครั้ง ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ค่ะ แต่เอ๊ะวันนี้เด็กๆทราบไหมคะ ว่าคุณครูเฟิร์นจะพาเด็กๆมาเรียนรู้ในกิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยเรื่องอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก คุณครูเฟิร์นจะยังไม่เฉลยนะคะ แต่วันนี้เดี๋ยวคุณครูเฟิร์นจะให้เด็กๆได้ฟังคำคล้องจองกันก่อน แล้วเราจะมาเฉลยกันหลังจากที่ฟังคำคล้องจองเสร็จค่ะ เอ๊ะ เด็กๆพร้อมหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว ตบมือหนึ่งครั้ง สองครั้ง ตบมือสามครั้ง โอ้โห เสียงดังชัดเจนมากเลยนะคะเด็กๆ เอาล่ะค่ะ งั้นแสดงว่าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆทุกคนพร้อมแล้ว ถ้าอย่างนั้นเราไปฟังคำคล้องจองกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ต้นไม้ ต้นเอ่ย ต้นไม้ใหญ่ มีกิ่งใบและดอกผล มีรากและลำต้น ให้ทุกคนได้ร่มเย็น กินน้ำเป็นอาหารจะเบ่งบานให้เราเห็น แสงแดดก็จำเป็นทุกเช้าเย็นหมั่นดูแล เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ กับคำคล้องจองที่คุณครูเฟิร์นได้ให้เด็กๆได้ฟังกันเมื่อสักครู่นี้ ทีนี้เด็กๆคนไหนสามารถตอบคุณครูเฟิร์นได้บ้างคะ ว่าในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไร ติ๊กตอก ติ๊กตอก ถูกต้องนะคะ ในสัปดาห์นี้เราเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่องต้นไม้ที่รักนั่นเองค่ะ โอ้โห เก่งมากเลยนะคะ ต้องตบมือให้เลยนะคะ เอาล่ะค่ะ ซึ่งในวันนี้นะคะ คุณครูเฟิร์นก็จะพาเด็กๆมาเรียนรู้กันในเรื่องส่วนประกอบของต้นไม้นั่นเองค่ะ มีเด็กๆคนไหนอยากรู้บ้างคะว่าต้นไม้มีส่วนประกอบอะไรบ้าง ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว งั้นเราไปเข้าห้องเรียนกันเลยค่ะ ต้นไม้ก็จะมีส่วนประกอบดังนี้นะคะเด็กๆ หนึ่ง ราก สอง ลำต้น สาม ใบ สี่ ดอก และ ห้า ผลนั่นเองค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะมาทำความรู้จักกับหน้าที่ของส่วนประกอบของต้นไม้ในแต่ละส่วนกันค่ะ เราจะมาเริ่มกันที่ส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนที่หนึ่งกันนะคะ ได้แก่รากค่ะ โดยรากมีหน้าที่ในการยึดลำต้นกับพื้นดินให้ติดกันนะคะ และยังมีหน้าที่ในการดูดเอาสารอาหารจากพื้นดินขึ้นไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้เพื่อให้ต้นไม้เจริญเติบโตนั่นเองค่ะ ต่อไปส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนที่สองนะคะ ได้แก่ลำต้นค่ะ ลำต้นมีหน้าที่ในการชูกิ่งก้านและใบนะคะ และยังมีหน้าที่ในการลำเลียงอาหารเพื่อไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้ด้วยค่ะ ต่อไปส่วนประกอบอย่างที่สามของต้นไม้นะคะ ได้แก่ใบนั่นเองค่ะ ใบมีหน้าที่ในการสร้างอาหารนะคะเด็กๆ ต่อไปส่วนประกอบของต้นไม้ส่วนที่สี่นะคะ ได้แก่ดอกนั่นเองค่ะ ดอกมีหน้าที่ในการสืบพันธุ์ มีเกสรตัวผู้และตัวเมียเป็นตัวกลางในการสืบพันธุ์นะคะ และอย่างสุดท้ายส่วนประกอบส่วนที่ห้าของต้นไม้นะคะ ได้แก่ผลนั่นเองค่ะ ผลมีหน้าที่ห่อหุ้มเมล็ด และสามารถนำไปขยายพันธุ์ต่อได้ค่ะเด็กๆ เอาละค่ะ หลังจากที่เราได้ไปเรียนรู้กันในเรื่องของส่วนประกอบของต้นไม้ และหน้าที่ของส่วนประกอบของต้นไม้แล้วนะคะ วันนี้คุณครูเฟิร์นก็มีเกมสนุกๆมาฝากเด็กๆด้วยล่ะค่ะ โดยเกมนี้นะคะเป็นเกมจับคู่ค่ะ คุณครูเฟิร์นจะให้เด็กๆจับคู่รูปภาพ และคำศัพท์ให้ถูกต้องนะคะ พร้อมที่จะเล่นเกมกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว งั้นเราไปเล่นกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ข้อที่หนึ่งกันเลยนะคะเด็กๆ ข้อที่หนึ่ง หมายเลขใดคือรากคะเด็กๆ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือว่าหมายเลขสามคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หมายเลขหนึ่งคือรากนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะเด็กๆ รับไปเลยค่ะ หนึ่งคะแนน ต่อไป ข้อที่สองนะคะเด็กๆ ข้อที่สอง หมายเลขใดคือใบคะเด็กๆ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือว่าหมายเลขสามคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หมายเลขสองคือใบนะคะ เก่งมากค่ะ รับคะแนนไปเลยหนึ่งคะแนน ตอนนี้เด็กๆที่ตอบถูกก็ได้ไปแล้วนะคะ สองคะแนนใช่ไหมคะ เก่งมากเก่งมากค่ะ ต่อไป ข้อที่สามนะคะเด็กๆ ข้อที่สาม หมายเลขใด คือลำต้นคะเด็กๆ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือว่าหมายเลขสามคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หมายเลขสามคือลำต้นนั่นเองค่ะ เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ รับเพิ่มไปอีกหนึ่งคะแนน เป็นสามคะแนนแล้วใช่ไหมคะ เอาล่ะ ข้อต่อไป ข้อที่สี่ หมายเลขใด คือ ดอกคะ ถูกต้องค่ะ หมายเลขสองคือดอกนั่นเองนะคะ เก่งมากค่ะ รับเพิ่มไปอีกหนึ่งคะแนนนะคะ เป็นสี่คะแนนแล้วนะคะเด็กๆ โอ้โห เก่งมากเลย ต่อไป ข้อที่ห้า ข้อสุดท้ายแล้วนะคะเด็กๆ ข้อนี้ หมายเลขใด คือผลคะเด็กๆ หมายเลขหนึ่ง หมายเลขสอง หรือว่าหมายเลขสามคะเด็กๆ ถูกต้องค่ะ หมายเลขหนึ่งนั่นเองนะคะ คือผล โอ้โห เก่งมากเลยค่ะเด็กๆ รับเพิ่มไปอีกหนึ่งคะแนน เป็นห้าคะแนนใช่ไหมคะ โอ้ เก่งกันมากเลยค่ะเด็กๆ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ กับเกมจับคู่ที่คุณครูเฟิร์นได้นำมาให้เด็กๆ ได้เล่นกันเมื่อสักครู่นี้ สนุกกันไหมคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆตอบถูกกันไปคนละกี่ข้อนะ <laughs> เอาละค่ะ วันนี้กิจกรรมเสริมประสบการณ์ในหน่วยการเรียนรู้ต้นไม้ที่รักกับคุณครูเฟิร์นก็หมดเวลาลงแล้วล่ะค่ะ ไว้คราวหน้าคุณครูเฟิร์นจะมีกิจกรรมอะไรน่ารักน่ารักสนุกสนุกมาให้เด็กๆได้เรียนรู้ร่วมกันอีก ไว้ติดตามชมนะคะเด็กๆ สำหรับวันนี้คุณครูเฟิร์นต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ ก่อนออกจากบ้านอย่าลืมสวมหน้ากากอนามัยสองชั้น พกเจลแอลกอฮอล์ รักษาระยะห่าง และอย่าลืมล้างมือด้วยน้ำสะอาดและสบู่นะคะ